สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบ้านโคกจะพามาอันบอกวิธีการเพาะเมล็ดสลัดเด้อจ้า เพราะว่าเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นขอมาจ้ะก็เลยว่าสาวบ้านโคกสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ามาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยจ้าว่าเราต้องใช้หยังแหน่จ้ากระปุกพลาสติกจ้าที่ว่าเราใช้แล้วนะจ้าหรือว่าจะสั่งกับข้าวมานะจ้าแล้วก็สาวบ้านโคกก็มาล้างทำความสะอาดดีๆเด้อจ้าแล้วก็ตากให้แห้งนะจ้ะแล้วก็มีเอ่อขวดพลาสแก้วพลาสติกนะจ้ะอันนี้ก็ใช้ได้เด้อจ้ะแล้วก็มี อันนี้เป็น <laughs> สาวบ้านโคกเพาะเมล็ดอันมะเขือเทศนะจ้ะจากกระป๋องโยเกิร์ตนะจ้ะแล้วก็กระป๋อง กระป๋องขนมขนมจ้ะแล้วก็มีกระป๋องมาม่าเด้อจ้ะอันนี้ใช้ได้ดีจ้ะขวดเปล่าอันนี้นั่นจะดีที่สุดจ้ะเพราะว่าเพิ่นมีฝาปิดนำนะจ้ะแล้วเวลาเราใช้เราใช้แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะจ๊ะประมาณ สามสี่ มื้อแล้วค่อยรดน้ำนะจ๊ะแล้วก็สามารถเห็นได้ว่าสาวบ้านโคกอันเพาะสลัดไว้นะจ๊ะไว้อันกระป๋องมาม่า <laughs> ใส่ได้อันนี้สำหรับคนที่ว่าบ่ค่อยบ่ค่อยมีพื้นที่นะจ๊ะอันปลูกแบบว่ารอบรั้วหรือว่ารอบระเบียงนี่จ้ะความคิดคือเราบ่ต้องไปซื้อกระถางนะจ๊ะก็ประหยัดไปอีกรอบนึงจ้ะเราใช้ของที่เหลือนะจ๊ะก็มาเริ่มวิธีกันเลยจ้ะวิธีก็คือตอนแรกเราก็ต้องแช่น้ำนะจ๊ะแช่น้ำเมล็ดผักไว้ค้างคืนจ้ะพอเราแช่น้ำเมล็ดค้างคืนไว้แล้วนะจ๊ะเราก็มาลงกระปุกไว้เลยจ้ะเราได้กระปุกมาแล้วจ้ะแล้วก็กระดาษทิชชู่ฉีดน้ำจ้ะให้เพิ่นเปียกเด้อจ้ะแล้วก็เมล็ดที่เราแช่ไว้นะจ๊ะเอาลงไปเลยก็จะประมาณนี้จ้ะแล้วเราก็ปิด รับรองคืนเดียวนี่งอกแน่นอนจ้ะการันตีได้เลยจ้ะ แล้วเรามาเบิ่งกันเด้อจ้าว่ามื้ออื่นเพิ่นอีงอกบ่นะจ้า จ้าก็เห็นวิธีการเพาะเมล็ดของสาวบ้านโคกแล้วเนาะจ้าง่ายๆแม่นบ่จ้าง่ายนิดเดียวเอง แล้วก็ถ้าเพิ่นงอกแล้วละจ้าเตรียมดินไว้แบบนี้นะจ้า เป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้ได้ไว้นะจ้า แล้วก็หยอดใส่ ถ้าถ้าว่าเกิดว่าคุณบ่มีพื้นที่หลายนะจ้าก็อย่าหยอดหลายเด้อจ้าเพราะว่าทุกเม็ดที่เพิ่นงอกนั้นเพิ่นขึ้นมาอย่างนี้เด้อจ้า ก็หยอดหลุมละสองเม็ดนะจ้าถ้ามีพื้นที่น้อย เจ้าบ่มีพื้นที่หลายเจ้าก็ใช้อย่างแบบว่าอุปกรณ์รีไซเคิลที่สาวบ้านโคกแนะนำไปนะจ้าก็อุปกรณ์ก็มีอย่างที่เห็นจ้า ก็สาวบ้านโคกกับอันนี้นั่นเป็น แมงลักจ้าแมงลัก อันนี้เป็นโหระพาจ้าอันนี้โหระพาม่วงเด้อจ้า ผาม่วง อันนี้มะเขือ มะเขือเทศเชอรี่จ้าอันนี้กระเจี๊ยบจ้าอันนี้กระเจี๊ยบ เห็นบ่คะ แบบง่ายๆเองค่ะเราบ่ต้องไปซื้อกระถางลงทุนไปซื้อกระถางมานะจ๊ะ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่ที่ว่าเราใช้แล้วนะจ๊ะรีไซเคิลนะจ๊ะเราสามารถกลับมาใช้ได้อีกคือเก่าอย่างเช่นว่าอันนี้เราใช้แล้ว อันนี้เราแยกต้นแล้ว เราก็กลับมาใช้ได้คือเก่าจ้ะเราบ่ต้องเสียเงินจักบาทเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวบ้านโคกอีกเด้อจ้า มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเด้อจ้าที่สาวบ้านโคกสอนหันให้ปลูกอัน สลัดนะจ้า แบบ เร่งรัดนะจ้า ก็งอกแล้วจ้างอกแล้วมื้อเดียวงอกแล้วสูตรนี้ก็คือ เฮาใส่เฮาอยู่ได้เฮาก็ใส่ได้จ้าอยู่ประเทศที่ฮ้อนเฮาก็ใส่ได้จ้าแบบว่าเร่งรัดนะจ้า เดี๋ยวสาวบ้านโคกจะให้เบิ่งเด้อจ้า บางบางเมล็ดเพิ่นก็อันงอก หลายบางเมล็ดเพิ่นก็กำลังแตกนะจ๊ะก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ บางเม็ดเพิ่นก็แตก เห็นบ่จ๊ะ แล้วก็สาวบ้านโคกก็ มีวิธีก็คือว่า ไม้จิ้มฟันจ้ะ เขาเฮ็ดเป็นหูไว้เด้อจ้ะ เอ่อ อย่างน้อยต้องต้องลุ่มลุ่มลุ่มละสอง เม็ดเด้อจ้ะ ตรงหัวมุมนะจ้ะบ่ต้องเอาหม้อกันเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นจะแย่งอาหารกันจ้ะ แล้วก็หาก็ใส่ไม้จิ้มฟัน งานปลูกผักนี่ต้องเป็นงานละเอียดนะจ้ะ หลุมหนึ่งนี่บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นแตกมาแล้วเพิ่นขึ้นแน่นอนจ้า แล้วก็สำหรับคนที่ว่าบ่ค่อยมีพื้นที่นะจ้า ถ้าบ่เจ้าบ่มีกระถางจั่งซี้นะจ้า เจ้าสามารถใช้ ที่ว่าสาวบ้านโคกแนะนำไปนะจ้ะขนมจ้ะอันนี้เป็นเป็น เป็นกระดาษเด้อจ้า ขนมใส่ดินไปแล้วก็อันนี้ประมาณได้ประมาณสามต้นจ้ะแล้วเจ้าจั่งค่อยแยกแยกอีกรอบหนึ่งพอพอเพิ่นใหญ่แล้วจั่งค่อยแยกอีกรอบหนึ่งนะจ้ะมาม่าสำเร็จรูปก็ได้เด้อจ้ะอันนั้นสาวบ้านโคกใช้ประจำจ้ะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเพิ่นใหญ่แล้ว ถ้าจะแยกกระถางละต้น ต้องเจาะรูเด้อจ้าเจาะรูข้างล่างเพิ่นนะจ้าให้ให้รากเพิ่นหายใจนะจ้านั่นน่ะเพิ่นจะใหญ่เร็วนะจ้า จ้าแล้วสาวบ้านโคกก็จะแยกหลุมละสองเม็ดนะจ้าหลุมละสองเม็ด แล้วก็ ขึ้นแน่นอนแล้วจ้าเพราะว่าแต่ละเม็ดอะเพิ่นก็แตกแล้วละจ้า กะสาวบ้านโคกก็มีเคล็ดลับแค่นี้ละจ้าการปลูกผักปลูกสลัดนะจ้า หรือว่าใช้กับวิธีอ่าผักแบบใบนะจ้า จะใช้วิธีเดียวกันจ้าสาวบ้านโคกก็ใช้วิธีเดียวกันผักสลัดกับผักผักใบนะจ้าพวกผักกาดจั่งซี้นะจ้าพวกคะน้าฮีซ้ำสาวบ้านโคกก็ใช้วิธีนี้จ้า คือทางพี่นั้นเพิ่นแบบว่าอากาศหนาวจะหลายกว่าอากาศร้อนนะจ้าก็ต้องใช้วิธีแบบอ่า รัดกุมนะจ้ารวดเร็วนะจ้าจะประมาณนี้ถ้าอยู่บ้านเราเนาะประเทศร้อนนะจ้าก็ เขาก็บ่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าผู้ใดว่าอยู่ในห้องแอร์นั้นอย่าเอาไว้ในห้องแอร์เด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นสิแตกช้าต้องเอาไว้นอกระเบียงเด้อจ้าอากาศร้อนร้อนนะจ้าเพิ่นก็อิแตกเร็ว จ้าสำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้นะจ้าขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้าและสาวบ้านโคกก็ดีใจที่ได้แชร์ความ ความรู้ ที่ว่าสาวบ้านโคกเคยเฮ็ดมาแล้วประสบความสำเร็จนะจ้าก็สาวบ้านโคกก็ดีใจ ที่แบ่งปัน ให้ผู้อื่นได้รู้นะจ้า สาวบ้านโคกก็ขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้เด้อจ้าแล้วพ้อคลิปใหม่กันเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ